งานต่อเติมห้องครัวและพื้นที่ซักล้างสวยๆแบบนี้ มีประตูบานสวิงกั้นระหว่างห้องครัวและพื้นที่ซักล้าง ในส่วนของข้างบ้าน มีประตูบานเลื่อนคู่นะครับ มีลายตารางสวยงามมาก เจ้าของบ้านทำเขือบ ยี่สิบ เซนตามฮวงจุ้ยนะครับ แถมฟรีมุ้งลวดนะครับ ในเซ็ตจะมีมุ้งลวดให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ายุงจะเข้ามา เราเลือกใช้เฟรมอลูมิเนียมหนา หนึ่งจุดห้า มิลแข็งแรงแน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วง โครงหลังคาใช้เหล็กกัลวาไนซ์ทั้งหมดรางน้ำสแตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ มีการติดตั้งพัดลมเพดานเพื่อระบายความร้อน และมีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศที่ผนังเพื่อดูดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ออก ความยาวเคาน์เตอร์รวมประมาณ สี่ เมตร ประกอบด้วยช่องใส่เตาถ่าน เตาแก๊สแบบฝังและพร้อมด้วยฮูดดูดควัน ซิงค์ล้างจานแบบสองหลุมจุกๆกันไปเลย และยังมีตะแกรงคว่ำจานของเฮเฟเล่ไว้คว่ำจานสะดวกสบายจริงๆ ชุดตู้แขวนและชุดหน้าบานเคาน์เตอร์ เป็นยี่ห้อคิงรุ่นอะไรไปสืบเอานะครับ มีปลั๊กไฟตรงกลางเคาน์เตอร์ไว้ให้เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยภาพรวมห้องครัว